ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit
Super Endurance 600 Minutes 355 356 ครับ SKZIC Feeliq Innovation Motorsport ครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในรูปแบบมาราธอน Super Endurance Southeast Asia Trophy เริ่มขึ้นแล้วครับ
355หนึ่งคันครับเข้ามาเปลี่ยนยางเปลี่ยนคนขับครับจาก FEELIQ Innovation
ซึ่งตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 นะครับ รถหมายเลข 355 ก็เติมน้ำมันดีเซล
ดีเซลครับ
อ๋อพอดีสนามนี้ไม่ค่อยพร้อมครับร่างกายไม่ค่อยสบายครับ แต่ก็สู้เต็มที่ครับ เดี๋ยวรอไม้ต่อไปครับ ลงไปหวดเหมือนเดิม ก็พยายามเต็มที่ครับ ตามเชียร์ด้วยครับ เหลืออีก 6 ชั่วโมงกว่า สู้อยู่แล้ว
Yeah, the car feels really good. FEELIQ Innovation Motorsport Mazda 2. The car's very well balanced at the moment and very happy. We're able to do a sub 2 a minute in the race, which is great. That's near qualifying. Overall, car's going very great. Small mishap in the pit stop, but other than that, everything's going very smoothly.
ตอนนี้ก็เข้าสู่ไม้ที่ 3 แล้วครับ พี่โตกำลังลงไปวิ่ง ทีมตอนนี้อยู่อันดับ 9 นะครับ โดยสภาพที่ผมลงมาล่าสุดเมื่อกี้ก็คือกลางวันเนี่ยอากาศเริ่มร้อนนะก็เห็นรถหลายคันมีปัญหา แต่ว่าของเราเนี่ยสภาพเครื่องยนต์สภาพเกียร์ทุกอย่างยังโอเค อุณหภูมิถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ คือเราจะพยายามเข้า pit ให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็ส่งมือที่ขับเร็วลงไปหวดต่อไม้หน้าครับ เพื่อไล่อันดับขึ้นมาก่อน
มีธงเหลืองนะครับ รถหมายเลข 355 ครับล้อหน้าขวาครับน่าจะมีปัญหาครับ โอ้โหนั่นแหละครับเอียงเลยนะครับ
หูโช้คขาด อาจจะเกิดการชำรุดนะครับของตัวกระบอกโช้คแต่มันไปเสียเวลาตรงที่รถไม่สามารถขับกลับมาเองได้ ต้องรอรถสไลด์เลยเสียไปหลายรอบ
So we had a injector pipe from the common chamber, the hard steel line basically just come loose and pour fuel everywhere. So we spent more time cleaning the car than we did fixing it. So we put a new injector pipe on, tightened it, it's all good. And then the team mostly had to spend time cleaning the car and get all the diesel off. But now it's back out. Kyle's in the car now. He says the car feels good, lots of power, so we'll keep going, keep pushing.
ก็ถือว่าปีนี้เราประสบความสำเร็จนะครับด้วยรถที่เราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่นี้เป้าหมายของเราเนี่ยเราตั้งว่าเราให้วิ่งจบทุกสนามนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยรางวัลข้างหลังมันเป็นโบนัสมาอันนี้ก็ถือว่าสำเร็จครับต้องขอบคุณทีมงานทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่สุดยอดจริงๆทีมงานทีมนี้
โอ้เยี่ยมครับทีมนี้ สุดยอดแล้วก็ทีมเวิร์กดี แข่งรถมันไม่ใช่แค่คนคนเดียว มันไม่ใช่แค่นักขับมันทั้งทีมเลยทั้งช่างทั้งเตรียมรถตั้งแต่เริ่มมาทุกอย่างครับทีมเวิร์กล้วนๆ
อยากจะพูดถึงทีมงานก็คืออยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งทุกคนช่างทุกคนนะครับ พยายามทำกันเต็มที่พยายามพัฒนาทุกสนามให้ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้นะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเราขาดจิ๊กซอว์ตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ มันก็ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ วันนี้นะครับทุกคนทำงานได้อย่างดีเยี่ยม pit stop ทุกอย่าง perfect นะครับไม่มีใครทำอะไรผิดพลาด เพราะว่ากีฬาแข่งรถ Endurance นะครับมันเป็นทีมนะครับนักแข่งเก่งคนเดียวก็ไม่ได้ครับรถทีมงานช่างทุกๆ คนมีส่วนร่วมหมดวันนี้ก็ทำให้เราได้ผลงานอันดับที่ 5 มาครับในรุ่น Division 3 คะแนนรวมเราจบเป็นอันดับ 4 ในรุ่น Division 3 นะครับถามว่าพอใจไหมพอใจมากครับพอใจสุดๆ เพราะว่าอันดับ 1 2 3 นะครับก็คือเป็นหัวแถวประเทศนะครับ
ก็ภูมิใจพี่มันได้ทุกสนามเลยโพเดียมของเราก็ทำที่สุดอะพี่
เหนื่อยแต่ก็สู้ครับกับโพเดียมที่ได้มาก็หายเหนื่อยครับก็ขอบคุณเพื่อนๆในทีมทุกคนครับที่ช่วยกันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยด้วยกันมาปีหน้าเจอกันใหม่
สู้เต็มที่แล้ว
สู้เต็มที่แล้ว ปีหน้าว่ากันใหม่
ครับ ได้อยู่ปีหน้าเอาแน่
ปีหน้าเอาแน่
มันมากครับอยากบอกทีมงานว่ารักทุกคนครับ ที่สู้กันมาครับ25 ชั่วโมงเจอกันครับ
ก็รู้สึกดีใจครับผม ก็ไม่คิดว่าจะ ทำผลงานได้จบทุกสนามครับผม ปีหน้าก็ สู้กันใหม่ครับ แล้วก็กลับมา เอาโพเดียมอีกรอบครับผม
ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการที่สนับสนุนทีมเรานะครับ บริษัท SK6 ประเทศไทยนะครับ แล้วก็บริษัทโอลาโนสประเทศไทยนะครับ ที่สนับสนุนทั้ง budget นะครับ น้ำมันเครื่องแล้วเขาก็ร่วม develop ตัว Product ที่ใช้กับรถแข่งจริงๆ ภายในปีนี้ สนับสนุนทุกอย่างดีมากนะครับ Product ดีนะครับ ทีมงานดีน่ารัก ก็ขอขอบคุณมากๆครับ